วนมาขยับรถให้ด้วยนะคะ เนื่องจากรถของท่านปิดทางเข้าออกของรถท่านอื่น รบกวนด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ได้ยินมาบุ
ประกาศถึงผู้ใช้รถยนต์หมายเลขทะเบียน
เอาครับอนุบาลนาโพครับท่านผอวินิพัฒน์
แม่มีตัวเองไงได้ของเขาน่ะ
กท
อัดฉีดก๋วยเตี๋ยวฟรี1 เดือนครับ
5301 ที่จอดอยู่หน้าทวีกิจ รบกวนมาขยับรถให้ด้วยนะคะ
ลูกชิงแชมป์หน้าอำเภอครับ
เนื่องจากรถของท่านจอดขวางการจราจรนะคะ รบกวนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
เบ็ดบ่หลาย
เอาชนะให้ได้ครับเข้ารอบชิงให้ได้ครับ
เบ็ดน้อยๆหนึ่งเลยบ่ไร
ตอนนี้เทศบาลไปรอชิงนะครับตอนนี้
เบ็ดสิเบิด
มาเลยมาเลย
มาที่บ้านครู
ว้าย
โอ้ตาย
โอ้
อนุบาลนาโพ
ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ลูกนี้ยังไม่ผ่านบ้านครู
เอา เอากำลังใจ
ลูกนี้มาที่เบอร์ 4อนุบาลนาโพ
บ่หอดแล้ว
แหมลูกนี้นี่ครับ ผู้รักษาประตูครับ เจ้า พัฒนพลครับลูกชายหัวแก้วหัวแหวนหมอนิดครับหน่วยก้าน การเซฟ สุดยอดครับตัวนี้ครับน่าสนับสนุนครับพอหมอนิด เอาไปเรียนโรงเรียนกีฬาครับนี่ป.6
มา
นี่ปีหน้านี่เอาไปคัดตัวที่บุรีรัมย์ได้เลยครับหมอนิด เพราะว่าหน่วยก้านการเซฟจังหวะการเข้าลูก ใช้ได้ครับ
มามามา
เอาครับ บ้านครู
โมขึ้นมา
พัฒกรตรงนี้ทำบอลออกครับ อนุบาลนาโพ เจ้าที ลูกนี้หลุดไปแล้วเจ้าทีริมเส้นทางขวาทีไม่ผ่านบ้านครู
เปิดไปเปิดเปิดเปิดโอ๊ย
หาคุณ บอลมาที่ เจ้าภูผา ลูกนี้ออกครับภูผาได้ทุ่มครับอนุบาลนาโพ ภูผา ทุ่มมาที่เจ้าทียังไม่ผ่านขึ้นมาที่เจ้าภูผา ภูผา คืนมาที่ เจ้าคุณ
มันเมื่อยมันเมื่อย
หลบหนึ่งจังหวะออกมาที่ 13
โมโมแลนไหมโม
เจ้าบาส13อนุบาลนาโพเจ้าบาสเจ้าบาสที่ที ตรงออกครับ ตรงนี้
เตะแห้งอีเด้
ตัดสินใจยิงไกลครับเจ้าที
เตะแห้งแห้งมาเตะไปก็เขา
บอลหลุด ออกนอกกรอบไปนิดเดียวครับ
มันสิเก็บได้จังไดอยู่ข้างนอก
เขาอยู่นอกเด็ดเอา
งากระได
เออ
มามาเด้อ1-0แล้วค่ะ
โอ้ ดู
1-0แล้วเออ
ลูกนี้ส้มหล่น ยิงลอดขา วางขา เข้าไปครับ1-0อาจารย์ตะขึ้นสกอร์ให้บ้านครูด้วยครับขอบพระคุณครับ โอ้โหนี่หมอนิดนี่แทบจะ เอ
ให้ถือว่าได้น้ำก่อน
หุ่นครับตอนนี้ภูผา อนุบาลนาโพ ออกมาที่ทีมาซ้ายเลยโอ้ยแหม่ไม่ตรงกรอบครับสองครั้งครับ
เตะเก็บแล้วมาหันเก็บแต่เขา
แหม่สองครั้งตอนนี้ยังไม่ตรงกรอบครับเจ้าที
เด็กเด็กหน่อย เด็กหน่อยมันเมื่อยนะมันสองรอบมันเมื่อย
เป็นไปได้ครับ
หมอนี่แน่นอนเลย
บ้านครู
อ้า
พลิกล็อกเอาชนะหัวขวาน บ้านครู
อ้าวบ้านอ้าวอ้าว
มาที่
โอ้ยออกก่อนโอ้ยเสียดาย
บ้านครูครับทุ่ม ลูกนี้ อาจารย์ตาบอกพักบอลครับภูผาทุ่มอนุบาลนาโพ
โอ้ยเมื่อย
ออกมาที่ยังไม่ผ่านบ้านครูครับ เจ้านัชนนท์ ปัดออกข้าง ภูผาครับทุ่ม
โอ้ยปวดเยาวละ
คู่ต่อไปครับประชาสัมพันธ์ครับคู่ VIP ครับวันนี้มีผู้หลักผู้ใหญ่ ของพวกเราครับท่าน นายอำเภอครับท่าน วีระวงศ์ปัจเชตีครับแล้วก็ท่านนายกวิชิตกุลกุศล
มันเมื่อยมันเมื่อย
มาร่วม แข่งขัน ครับก่อนรอบชิงชนะเลิศครับ เป็นครูเตรียมตัวให้พร้อมครับนาโพ1และนาโพ2ภูผา
บักโมมันเมื่อย
ไม่ผ่านตรงนี้สกัดมาครับบ้านครู
มันเมื่อย เมื่อยแล้ว บางอันมันเบิดกำลังแล้วมันเตะ
เจ้า บุญ ยวิทย์
บอกมันมากินมาได้กินเลย
ลูกนี้ยังอยู่ที่ภูผา ลูกนี้ออกข้างครับเป็นลูกทุ่มของบ้านครู
มอบกำลังเตะเขาโก้หันเนี่ย
ทุ่มมา
มามาเลยมามามา
ลูกนี้บ้านครู
โชว์เข้าข้างเข้าข้าง
มีพอที่สวยครับบ้านครู พอวรินทร์บุตรมาครับสวยที่สุด
ยาวเลย
โอ้คนละกลุ่มครับ
เออ
อันนี้กลุ่มหนึ่ง
เออปากกาสกัด
พอที่กลุ่มของ พอคุณสุภมา คุณยายของผมครับ
โมโมแลนเนี่ยโม
อันนี้ สวยครับ
โมโมแลน
หน้าตา สาวยังสวยครับ ภูผา
โมโม
ภูผากระชากบอลมาชี้ที่ทางขวาภูผาลูกบาลอาภู หุ่นนี่ ค่อนข้างที่จะ ต่างกันครับแต่ตอนนี้บ้านครูขึ้นนำครับ ไอ้หุ่นนี่เป็นแค่ ปัจจัยหนึ่งครับแต่สกอร์นี่บ้านครูขึ้นนำ พอ วรันบอก สบายใจก่อน
โอ้ยเทออก
ขึ้นนำไปแล้ว1-0
ผู้ใด
ภูผาครับทุ่มครับอนุบาลนาโพ ทุ่มมายังไม่ผ่าน เราลุงตะวัน มาที่ภูผายังอยู่ที่14คืนมาที่ เนี่ยยัง แย่งบอลอยู่ที่ช่องฝั่งขวามาที่บุญมา ของ อนุบาลนาโพลูกนี้ออกข้างครับเป็นลูกทุ่มของนาโพ บางอนุบาลนาโพทุ่มครับ ทุ่มมาที่ทียังไม่ผ่านเจ้ารัชนนท์ ลูกนี้มาที่
ไปแล้ว
ทีเปิดไปยังไม่ผ่าน
มาเลย
นี้
อ้าวไปอีกแล้ว
ยิง ขึ้นมาครับออกข้างครับเป็นลูกทุ่มของบ้านครู ลูกนี้แฮนด์บอลครับเจ้าที เป็นลูกตั้งเตะลูกฟรีคิกของ
มาขึ้นมา
บ้านครู เจ้ารัชนนท์
มันเมื่อย
เตะยาวไปยังไม่ผ่านภูผา บอลคืนมาที่ตรงกลางในช่วงนะครับอนุบาลภู
แม่นะ
มาที่
มา
ยกมาที่นาโพอนุบาลนาโพ ทีลูกนี้มาที่ริมเส้นทางซ้ายแอบเพื่อนยังไม่เติม โอ้โห
มาเลยมา
สนับสนุน แฟน
โอ้ยเขาเอาบักสูงมาประกบบักโม่เลยตัว
กีฬาครับ ผู้รักษาประตูของบ้านครูนี่ถือว่าสุดยอดครับ
เขาเอามาบักตัวสูงมาประกบบักโม่เลย
เออ
มาที่เบอร์ 7
บักโม่มัน
โอ้ย เร็ว มา
มีตั้งแต่ใส่เสื้อ แต่ยาวขึ้นมาครับอนุบาลนาโพ เอาละครับแต่บอล ที ยังไม่ผ่านยังได้อยู่ที่ เพื่อนไม่มาต้องช่วยตัวเองแต่ ที เจ้าลุงตะวัน
เดี๋ยว
เจ้าลุงตะวันออกที่ อาจารย์ส่งมาอยู่อนุบาลนาโพ
มันเมื่อยมัน โอ้ยไปแล้วอย่าเข้า
คุณ ครับ ลูกนี้ครับ
โอ้ยเมื่อย
นายกเทศบาลตำบลนาโพครับนายกวิชิตโพธิสงฆ์อัดฉีดอนุบาลนาโพถ้าชนะมารับรางวัลกับท่านนายกวิชิตโพธิสงฆ์ครับ
อ้าวเร็ว โอ้ยสกัดมาทัน
นี่ครับ
เตะแฮงก็เลยไกล อ้าว
นี่ครับ เสียเงินไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้ครับท่านนายกวิชิตโพธิสงฆ์บอก เอาครับภูผา
เสียแต่ว่าจะความด้วยเสียแต่
เกือบแล้ว
จะแซวจะพูดอะไรแกก็ยิ้มครับท่านนายกวิชิต นี่ครับ
เขาหูมันนั่นเอามาประกบบักโม่เลยมันมาให้อันนั้น
คนอะไรครับยิ้มอย่างเดียวครับท่านนายกนี่โอ้สุดยอดครับ เป็นพ่อตาของผมเลยครับนี่ มีลูกเขยครับ
มาแต่เลย
หยอกได้แต่ท่านนายกครับ
ว่ามัน คนสวย
มาดูทีครับอนุบาลนาโพ
อ้าว
ลูกนี้ครูสั่งบอกข้อครับ
เขาสิญาติก็เตะออก
ลูกนี้อนุบาลนาโพทุ่มครับ
เออเขาสิญาติมันก็เตะออกนั่น
เจ้า นิชิคุณเบอร์5มาที่ภูผา
เออ
ภูผาแห่นี่ครับ บีบเร็วครับอนุบาลนาโพ
กันว่าเตะออกเขาก็สิไป
เจ้า ลุงตะวัน นะครับให้เจ้าพานุวัฒน์ครับ
มาเตะมา
พานุวัฒน์มาที่ลุงตะวัน
อ้าว ใจ ว่ามีคนสวยโอ๊ย
ลุงบล็อก มาเจ้าภูผา ภูผาภูผาหลุดตีลูกนี้หลุดไปแล้วภูผาภูผา
รัดมาละ
พอจอยแทบจะเป็นลมครับลูกนี้หลุดไป3
โอ๊ยสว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 ย
เอาละ ก้าวเท้าขวาครับเท้าไหนออกได้ครับ โอ้ชนเสาที่สองหักมาชนเสาที่หนึ่ง ยังไม่เข้าอีกครับพอ โอ้คนมีของครับนี่ครับทั้งสวยทั้งคนมีของ
รู้ล่ะแม่เพิ่นไกลขึ้นน่ะเพิ่นน่ะ
โอ้โห ครับ ท่านผู้ใจดีครับทั้งสวยทั้ง
อย่าเข่าเด้อ
เล่นของครับ
อยู่ใส่ไหนอยู่ใส่ล่ะ
นู่น
โอ้โหสุดยอดครับเอ็นมากับดวงหรือเปล่าครับนี่บ้านครู
อุดไปเด้อ
แหมเผลอๆนี่จะ
โอ๊ย
ดวงนี้
ไปสวยกัน
หมดเวลากัน บ้านครูนะครับทำได้ดีครับแล้วก็มีดวง
เมื่อย
1-0ขึ้นนำในครึ่งเวลาแรก นี่ครับหมอนิดครับโอ้โห
ไปเพิ่นเนี่ยเถอะ
ลูกชาย สุดยอดครับ
เดี๋ยวแค่นี้ก่อนเนาะค่ะเจอกันใหม่จ้า สวัสดีค่ะ
โอ้คุณครูเอามาให้ค่ะ เอาคุณยาย